สวัสดีครับผม ChillChill GAMER นะครับ แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับจะแค่วันนี้ผมไปพบเจอผู้เล่นที่ toxic สุดๆเลยครับ โอ้โห แบบสุดขั้วครับภัยพิบัติระดับหมอลำครับ แล้วเขาก็เล่นเก่งมากด้วยนะครับ โอ้โห ไปดูกันเลยครับว่าผมจะแก้สถานการณ์ยังไง ไปชมกันเลยครับ โดนไม่โดนไม่โดน ฟาดเลย ฟาดอืมอืมทุ่มทุ่มไปโอเค เรียบร้อยเฮ้ย โอ้ถอยถอยโดเรมอนโดเรมอน เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่โดเรมอนนี่แหละคุณ อุ้ย นายนายเจ้าใช่ไหม เฮ้ย อันนี้เขาปกติอวตารเขาไม่ใช่อันนี้นี่นะ โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้ว อืออือโอ้โดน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 โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ combo โคตรตึง ตึงจัดพี่ชายโอ้โหโอ้โห ผมพบเจอครับภัยพิบัติระดับหมอลำโอ้ผมเป็นชุดเลยเคเจเป็นชุดเลย ว้า เออ เจ็บนิดหน่อยครับเจ็บนิดหน่อย ไม่รู้จะสวนเขายังไงดีครับ โอ้บล็อกได้หมดเลยเอื้อเอื้อเอื้ออือโดน โอ้ยเกือบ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 หลบได้โอ้โห no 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 โว้โว้ ทุ่มเลยโอ้โดนโดนโดน ถอยถอยถอย ให้เราได้โจมตีอะไรบ้างสิ ไม่นะว้า เอา easy เอ้าเฮ้ย อะไรเนี่ยเราเคยรู้จักกันนะเหรอ งงเลยครับเขาโอ้โหไม่เป็นไรครับเขาก็เก่งจริงๆนั่นแหละครับ ก็ไม่แบกไม่มีอะไร ปล่อยเขาไปครับ เพื่อเขาไม่ตามตัวแย่แล้วก็พอโอเค หยิบถังขยะมาครับจังหวะนี้ เฮ้ยเล็งหาคนครับเล็งหาคน แล้วก็อ่าอุ้ย เฮ้ยเขาพูดพิมพ์อะไรอ่ะ มันแปลกๆแล้วครับ ดูเขาพูดครับมันน่าจะไม่ดีแล้วครับตรงนี้ แย่แล้ว ทำไมเขาพูดอย่างนี้ อันนี้ไม่ดีนะครับ toxic มากเลยทำไมเขา toxic ขนาดนี้ครับแย่แล้ว ผมรู้นะครับว่า โอกาสที่ผมจะสู้เขาคือน้อยมากเลยครับเขาโหดจริงครับคนนี้อือนี่ ว่าแล้วภัยพิบัติระดับหมอลำโอ้ ว้า โดนแล้วโดนแล้ว จะตียังไงได้เนี่ยสู้ยากครับสู้ยากบอกเลย อย่างนี้สู้ยากมากๆอืมอืมอืมต่อยไป combo จังหวะนี้ อืมเตะมันนู่นเลย คนที่เก่งกว่าครับผมรู้ครับเขาสองหมื่นคิวกว่า ถอยครับถอยอืมอืม ดูชงดูชงโอ้ยโอ้ยถอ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 ย ปุ๊บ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 ดูโดนไปโดนไป โอ้ยโดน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  combo ครับเออ หือ มาเป็นชุดเลย ว้า เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว ถอยถอยถอย Toxic ขนาดนี้ Toxic แบบเล่นโหดด้วยไงประเด็นน่ะ เอื้อกระแทกกำแพง โอ้ยโอ้ยถอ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 ย โอ้เลือดเลือดเขาเริ่มเลียครับ เจ็บเจ็บเข้าใกล้ตัวไม่ได้ครับสไลด์ดูสไลด์ อย่างเร็วโอ้โหโดนครับ หมุนตัวโอ้โห หมุนอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่ม เอื้อ โดนไปครับโอ้โหฟาดเออฟาดไปฟาดไปโดนครับโดนจังหวะนี้ โดนเลยเอื้อบิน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  ถอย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  ปึ๊บต่อยต่อยโอ้ back flash โอ้ โอ้ยถอยถอย ดีนะใช้แหลกดอยแล้วครับโอ้ no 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 โอ้โหโอ้โหแบกเอือคาที่เลย จบกันเปลี่ยนนะเล่น Hunter Hero ดีกว่า เผื่ออาจจะได้เปรียบนะครับอย่างน้อย ไม่รู้ครับว่าแน่ใจครับแต่เขาเก่งจริงๆครับผมยอมรับเลยตรงที่เขาเก่งนี่แหละครับ ไม่เป็นไรกลับกลับกลับเลย ไม่เป็นไรครับสู้ใหม่ได้การที่ได้สู้กับคนเก่งๆก็ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ไปไปไปแถวนี้นู่นไงครับอ้าวตัวแตกเลยสลาย อ๋อคนนึงโดน dropkick ครับเรียบร้อย โอ้นายช่วยเราไว้ ล้างแค้นให้เราสินะมามา เออเขาเขามาอีกหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเขามาแน่เลยนู่นครับมาแล้วครับนู่นนู่นพ่อหนุ่มหัวหนังสือทางนู้นแล้ว ผมมองเห็นเขาจากระยะไกล นู่นครับโอ้ยเขาแปลงร่างผมว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้กดเคาน์เตอร์ไม่โดนแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โหถอยถอยถอยอืมอืมอืม อุ้ยโอ้โห กดเคาน์เตอร์กับเอื้อ เข้ากำแพงเลย โคตรเร็วครับคนนี้เร็วจริงเอื้อ บินบินบิน บินบินบินอืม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 โดนไป ผมบอกว่าโอ้ใครเนี่ย dropkick โอ้โหมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ no โอ้โหอ้าว พูดอีกแล้วครับ easy อย่างนี้ easy เหรอ เอาพิมพ์ครับ easy แบบนี้ แปลกๆครับไม่ใช่แล้ว ถอยครับ easy spam easy อย่าเลยครับโอ้โห มาเป็นชุดเลยนาย เอาแล้วเขาทำไมโอ้โหเขาตามตอแยจริงๆครับจริงๆคนนี้ไม่พอใจสักทีครับสู้กับผมไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ โอ้โอ้ ถ้าตอแยเฉยๆพอว่าแต่นี้ทั้งโอ้โหโดน combo ครับ โอ้โห โดนแล้วเป็นชุดเลย เอือโดนครับโดนเอาโหโชว์ท่า โอ้ครับคนนี้จริงๆเก่งครับเก่งจริงๆนาย เก่งจริงๆยอมรับเลยเก่งจริงๆนายเออโอ้โห โอเคครับเรียบร้อยไม่น่ารอดจะรอดไหมเนี่ย ว้าเอือเกือบครับเกือบ สู้ไม่ได้ครับ ตัวระยะใกล้อืมใช่สู้กับคนนี้ประสบการณ์โชกโชน ปล่อยไป ระวังครับระวัง เข้าใกล้สไลด์บ่อยครับ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหมาเป็นคอมโบ เฮ้ยถอย ถอยได้ครับโอ้โหเกือบครับเหลือเล็กนิดเดียว โอ้ยหมัดติดน้ำแล้วนายใจเย็น อุ้ยอุ้ยปุ๊บโอ้โห กดเคาน์เตอร์ระวังครับระวัง ถอยถอยถอย โอ้สไลด์มาโอ้โหจังหวะนี้ไม่รอดเออ ว้า แตะ ชนต้นไม้เลย น่าจะยากเกินครับโหจังหวะนี้ สู้ไม่ไหวจริงๆครับคนนี้ เขา toxic ด้วยนะครับ toxic มากเลย ยังไงดีเนี่ยเฮ้ยมาอีกแล้วทำไมนายต้องอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย อุ้ยโอ้เกือบครับเกือบไปแล้วเกือบได้เห็นท่าสุดเบี้ยวแล้ว จังหวะนี้รู้แล้วครับ ผมว่าผมจะไม่อันนี้แล้วบอกเลย นายไม่รอดแล้ว ในเมื่อผมสู้เขาไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ครับระยะใกล้ผมสู้ไม่ได้งั้นผมก็ต้องเล่นแบบระยะไกลครับ แต่ผมไม่ได้จะเล่นแบบเอาชนะเขานะครับเพราะนี่เซิร์ฟ พี เจ สู้ไปไม่ได้คิวถอย เหมือนครับเขาอยู่นู่นนะทางฝั่งนู้น นี่แล้วโซนิก บอกเลยนายเราเล่นโซนิกแล้ว มาที่เขาจะมาหาผมไหมนั่นไงเห็นไม่ได้เลยนะ เห็นไม่ได้เลยนายเห็นเราไม่ได้ใช่ไหม เห็นแล้วอืมโกรธเหรอเห็นแล้วโกรธเหรอนาย โอ้เห็นแล้วโกรธแล้วเลยเหรอ หลบได้อืมอุ้ยโดนเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์ อุ้ยโดนโดนโดน สู้ไม่ได้ก็แย่ประสาทบอกเลยครับ อืมอืมถอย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 อู้หูโดนแล้วคอมโบเป็นชุดเลย อุ้ยกระเด็นไปนู่นโอ้เข้ามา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 สิ เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเลย เข้ามาอือ <laughs> ไม่เข้าไปแล้วครับ ระยะไกลสิครับอย่างนี้ ผมไม่เข้าไปให้เขาตีหรอกครับอืม อือดีไปดีไป จังหวะนี้ติดไฟปล่อยเข้าไปครับอืม โอ้สไลด์เอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ครับ อุ้ยหลบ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 เออใช้ skill สวนไป สวนไปครับสวนไปอืมตีไปครับตีไป อู้โดนอ่าฮ่าฮ่าคอมโบไม่โดนนะสิโอ้กระเด็นไปนู่นอีกแล้ว นายจังหวะนี้ ว้าโดนโดน skill อะไรเนี่ย ulti อะไรก็ไม่รู้ว้าเสียดาย ไม่เป็นไรครับอ้าว easy อีกแล้ว คนนี้ครับ Toxic ภัยพิบัติระดับหมอลำจริงๆครับคนนี้ เราจะต้องแก้เผ็ดเขาด้วยครับ ผมผมไม่ได้ต้องการจะโจมตีเขาเลยครับไม่รู้ใครจากที่ไหนก็ไม่รู้มาด่าเรานะครับ แต่ยังไง ก็ไม่ยอมผมไม่ยอมครับอย่างนี้ ไม่ยอมไม่ยอม ถอยถอยเฮ้ย เอ๊ ตีตีตีเราตีมาไม่โดนโอ้โอ้โดนโดนแล้ว combo เป็นชุด เขา combo เป็นชุดเลย combo เป็นชุดเลยครับอือ เอออัดต้นไม้เจ็บเจ็บเจ็บ อ่า ถอยครับถอยถอยถอยไม่เข้าไปหรอกไงบล็อกไปเถอะเราเดินถอยหลัง moonwalk อะรู้จักปะเออ บล็อกเหรอบล็อกหนาบล็อกหนา โอ้หลอกหลอกโดนหลอก อืออุ้ยโดนครับอ้าว combo ไม่โดน อ่าถอยเลย อุ้ยโดนครับ อือหือดูเขา combo เขา อืมถอยเลย ระยะไกลอือไปนู่นเลย โมโหใช่ไหมล่ะหัวร้อนเข้าใกล้ตัวไม่ได้เข้าใกล้ตัวไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยอ่ะหลบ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 อ่ะตามสิตามอือ <chuckles> ตามสิตามนายตามเราสิ โอ้เอ้ยหลบได้หลบได้ใช้ skill สิโอ โอ้ไปนู่นอีกแล้ว <chuckles> อ่า อ่ามานี่มานี่นายมานี่
เล่นบอลแบบดิจิตอล
ปึ๊บหลบได้
หลอกแบบ
อุ้ยหลบอีกแล้วหลบอีกแล้วโอ้ยอุ้ยหลบอีกแล้วครับอื
หลอกแบบ
ม
ดิจิตอล
เฮ้ยถังขยะถังขยะได้มาแล้วจับโยนอุ้ยไม่โดน
ดิจิตอลดิจิตอล
ปาดาวกระจายโอ้ยกระเด็นไปนู่นครับโอ้โห ผมว่ามีหัวร้อนครับอุ่นนะครับอุ่นแล้ว สักพักทอดไข่ได้แน่นอนครับอือหือ โอ้ใช้ skill ไปอุ้ยโดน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  combo กำแพงโอ้ยเอ้ยแต่อย่างงี้ผมก็ได้ดีดออกจากเขาไกลขึ้นครับ อือโดนตบมา ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอ่าเข้ามาเข้ามาเราไม่เดินเข้าไปหาแล้วอือไปนู่นอีก เราไม่เดินเข้าไปหานายหรอกนายช้านายก็วิ่งเข้ามาเลย โอ้แดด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 โอ้หลบหลบอื อุ้ยโดนเคาน์เตอร์ครับ โยนบิ๊กเออ ต่อยครับต่อยโอ้โห อือหือแต่ว่ามีหัวร้อนนะครับ เสียเวลามากเลยนะ นายสู้กับเราเนี่ย บอกเลยตัวนี้ โอ้ยนี่กระเด็นอือลากมาเลย อือคอมโบบ้างแล้วอือเกือบครึ่งหลอด ถอยครับ อืมอืมถอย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  จังหวะนี้อือหลบบิเจ้าวนไปไม่โดนไม่โดน ฟุบหลบเฮ้ยหลบเลยอุ้ย back flash back flash โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนต่อยไปไกลแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ ไปไกลเลยเฮือนายอ่ะเดินเข้ามาสิ moonwalk moonwalk อุ้ยถอยหลังถอยหลัง กดเคาน์เตอร์ทำไมว้ากระเด็นไปโน่น วิ่งตามเราสิตามเราให้ทัน บิจิตอลหลบครับ หลบอย่างเดียวจังหวะนี้ <laughs> อ้าว ถังขยะอืออุ้ยโดนโดนโดน อืออัดกำแพงอีกแล้วอือว่า skill กำแพงครับ โดนตบไป อือเกือบแต่ยังรอดเกือบหลับแต่กลับมาได้ปาบิกอือ ตามเราให้ทันสินายตามเรามาอือเนี่ยตามเรามาเนี่ยนะเราพานายอ้อมทั่ว map อะทั้งวันยังได้ <laughs> นายนายนายตีเราไม่โดนใช่ไหมอือคอมโบเลยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยโดนครับโดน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 เกือบครับเกือบเกือบ อือโดนโดนโดน ถอยเลยแย่ประสาทอย่างเดียวครับผมแย่ครับ ไม่ตีให้ตายผมแย่ครับผมแย่ จังหวะนี้ หัวร้อนอุ่นตอนนี้ระดับทอดไข่แล้วครับ น่าจะระดับทอดไข่ครับอืมอืมอืมคอมโบเป็นชุดเลย อือโดนไปอุ้ยอ๋อบอลน้ำแข็งมาครับโอ้ยโดนต่อยที่เผลอมา อือฮือ อุ้ย โอ้ยโดนต่อยไปชุดแล้วครับอือฮืออืม อุ้ยเฮ้ยปฏิเสธความตาย ไปนู่นเลยครับจังหวะนี้ อุ่นอืออบซาวน่าเรียบร้อยอ่าถังขยะครับถังขยะถังขยะครับจังหวะนี้ ไหนวิ่งเข้ามาสิโอ้ยหลบหลังต้นไม้ครับหลังต้นไม้อื้อปลาไปเลยอ้าวไม่โดนไม่โดนเอาอีกถังขยะอีกครับถังขยะอีก อือโดนหลอกแล้ว <laughs> โดนหลอกแล้วไปเอ้ากระเด็นไม่โดนโอ้เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามามามานายนายนายมามา มาเร็วมาหาเรา อุ้ยโดนหลอกอีกแล้ว ถอยครับโอ้ย โอ้อุ่นทอดไข่ทอดไข่ เออ เรียบร้อยนะ โอ้ย อืม <laughs> Toxic ใช่ไหม Toxic Toxic ใช่ไหมนาย บอกเลยครับ จุดจบ จบสาย Toxic นายก็ต้องเอาตัวระยะไกลมาสู้กับเรานั่นแหละ จังหวะนี้ ผมว่าเขาอุ่นจริงครับ เขาอุ่นครับ ทอดไข่ได้แล้วครับตอนนี้ หัวแบบอุ่นทอดไข่ครับจังหวะนี้ มานั่นมาแล้วครับ มาแล้วนู่นครับระยะไกล นู่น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 ทางนู้นครับอ้าวรอรอรอ รอรอโอ้ยหยิบถังขยะรอครับหยิบถังขยะรอ ไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยนู่นครับตรงนู้นนู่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 นแถวกลางโดมครับผมเห็นอยู่ มองจากหางตาครับโอ้ยปลาเมื่อพานูนนะครับมาแล้วซามูไรอุ้ยนี่ครับโซดิกว่าแล้วว่าต้องเปลี่ยนมาเล่นด้วย มาที่เหลือก็มาวัดระหว่างนินจากับนินจาครับ อืออืมอืมอืมใครจะเชิงดีกว่ากันอือเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปีฮ่าคนนะครับระวังระวังเออ <laughs> แค้นจัดครับบอกเลย ผมสู้เขาไปแค่หนึ่งทีครับแค้นครับแค้นเข้าไส้ครับแค้นมากอู้ ระวังระวังถอยถอยอู้ ฟันครับอืมอืมไม่โดนไม่โดนอืมจังหวะนี้ โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วอือลอยขึ้นฟ้าเลยโอ้ยโดนโดนคอมโบเป็นชุดเลย จังหวะนี้เป็นชุดเลยนาย อือตีข้ามไป อือเขาโดนครับคอมโบ อุ้ยโดนแล้ววะอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ย ถึงแบบมีอติอยู่อ่าอุ่นแน่นาย นายอุ่น อือเอาสักหน่อยแล้วกันอย่างน้อยก็ได้อันติแล้วได้กดบ้างก็ดี จังหวะนี้ อุ้ยปาไปเลยอู้แดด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 ครับผมแดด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  skill นี้อ้วอุ้ยโดนปลาใส่เออ โดนแล้วครับ อุ้ยแดดแดดแดดอู้โดนครับ skill นี้ก๊อปปี้เราเหรอก๊อปปี้ก๊อปปี้เปลี่ยนร่างทำอ่ะอืม ต่อยไปโอ้โดนพุ่งมาโดนพุ่งมา วันนี้แดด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  ulti โคตรป่วนครับวันนี้แดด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  แดดแดดเอาตีเรารวมไหมล่ะแดดแดดเราแดดเอาใช้ skill มา ปึ๊บอ้าวเฮ้ยโดนหลอกเข้าไปแล้วโดนหลอกเข้าไปแล้ว ว้า อือต่อยไปต่อยไป อย่างนี้อุ่นครับอุ่น อุ่นครับทอดไข่ <laughs> หัวระดับทอดไข่ หัวนี้ผมว่าร้อนครับร้อนจัดเลยพี่ชายโห อย่างนี้ร้อนจัดเลยของผมชิวๆสบายๆครับ การสู้กับคนที่เก่งกว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะผมฝึก อุ้ยโดนโป๊ะอุ้ยโดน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 ถอยถอยถอย ฝึกไปในตัว อ่าเข้ามาเข้ามาถอยถอยถอย โดนแล้วอ้าวปาไม่โดนปาไม่โดน อุ้ยโดน combo แล้วเอามาเอาหน่อยนะเออ combo เป็นชุดเลยชุดเลยเหรอ ยอ skill ครับ skill ไปอุ้ยไม่โดนไม่โดน มาเข้ามาปึ๊บกระโดดอุ้ยไม่โดนไม่โดนใจเย็นๆเข้ามาอุ้ยฟันฟันฟันเนาะ เออลอยลอยลอย มาทำมาเถอะนาย เขาเขาบุกอย่างเดียวครับตอนนี้คือเขาหัวร้อนครับตอนนี้ รู้เลยครับหัวร้อนของแท้ หัวร้อนของแท้เลยตรงนี้ ดูออก โอ้ยเอาเอา combo พลาดพลาดเหรอนายนาย combo พลาด พลาดใช่ไหมเออ นายพลาดแล้วล่ะ จังหวะนี้อ้าวหุ้ยปาไม่โดนมาไม่โดนจังหวะเออตี ฮึบฮึบฮึบโดนไปขึ้นไปจังหวะนี้เลี้ยวหลังเออเรียบร้อยโอ้ย Toxic ใช่ไหมอ้าวตอนนี้ครับผมว่าร้อนครับร้อนสุดๆครับตอนนี้อ้าวเขาจะเข้ามาไหมเอ่ยนายจะเข้ามาไหมเอ่ยเต้นรอเลยเราเต้นรอเลยจังหวะนี้ไม่ให้แก้แค้นออกเกม โอ้ยหัวระดับทอดไข่ไม่นะ <laughs> เรียบร้อยว่าหนุ่มเอ้ย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการแก้เผ็ดคน toxic ในวันนี้ครับโอ้โห ถือว่าเดือดมากเลยครับแต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการ toxic เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่เอานะครับไม่ควรทำนะครับ มันไม่ดีนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱。